นี่ก็เป็นภาพตอนล้างเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ล้างออก
ใช่ค่ะ
ตอนที่เราขายอ่ะลงขายนี่ยังไม่ล้าง แต่ตอนนี้ล้างแล้วสวยไหม
ตอนที่โลใช่ตอนที่อันไม่ล้าง
ยังไม่ได้ล้างเออ ลงไปก่อน
ลงขายปุ๊บปั๊บไม่ถึง5 นาทีลูกค้าปิดเลย
ไปแล้ว แต่ล้างออกแล้วดู
อันนี้ใช่
แต่พอล้างออกแล้วสวยไหม
ดูล้างออกนะคะตอนล้างออก
อันนี้คือล้างออกแล้วครับผม
มันก็จะดูเกลี้ยงเงาเงาสวย
เขาบอกว่าไงก่อนเดี๋ยวที่ล่าสุดเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรเสียงผู้หญิงอะไรก่อนพูดให้ฟังดิเสียงผู้หญิงว่า
ทำไมเสียงผู้หญิงตอบโกงหรือเปล่า
เสียงผู้หญิงตอบแล้วคนที่หลังพูดหลังกล้องเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย นะ
ผู้หญิงค่ะ
เสียงผู้หญิงนะครับผมก็จะมีผู้หญิงผู้ชายสลับกัน
อันนี้ก็เป็นแอดมินนะคะ
ใช่ครับผมนะ นี่ครับวันนี้ก็คือล้างเสร็จแล้วตอนเมื่อกี้เนี่ยที่เอารูปลงยังไม่ได้ล้างเนาะ
ใช่ค่ะ
คือล้างเสร็จแล้วครับผมเนี่ยสตาร์ทให้ฟังหน่อยนิดนึงเนาะ ตั้งค่าก่อนครับแป๊บนึง เดี๋ยว นี่ครับ อยากดังครับถ้าอยากดังเอาไปใส่ท่อนะครับ เนี่ยอยากจะใส่ท่ออะไรก็ได้ท่อ PVC ท่อพัสลอนก็ใส่ได้นะครับถ้าอยากใส่นะอันนี้ก็เงียบๆนะครับอันนี้ก็คือล้างเสร็จแล้วเนาะแต่ว่าคันนี้ก็คือ
ติด
ติดอะไร
ติดมาจำแล้วค่ะ
ติดมาจำไปเรียบร้อยแล้วผมบอกแล้วอย่าชักช้านะถ้าช้ามัวแต่ถามนะแพ้คนที่ปิดนะครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะโอเคครับผมเนี่ยพามาดูเห็นไหมนี่รถนั่นนี่ไม่ใช่เครื่องบินนะครับผมเนี่ยนะ